ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สวัสดีครับน้องเบล
เป็น
ว่าหมานบ่ว่างั้น
เอาไข่อยู่ตัวล่ะไข่อยู่จ้า
โอ้มันมันศูนย์แปดน้องเบลว่ะ
ศูนย์แปดตามเลขฝันแล้วก็นั่นถือเลขไอ้สาวรับแร่อยู่เลขไอ้รับวงในเนี่ยแม่จ้าเพิ่นให้หาศูนย์ล่างเดี๋ยวก็ซื้อไปกราฟศูนย์หาหาศูนย์บนล่างก็เลยถือจ้า
เอ๊ะ เบลได้ทั้งหมดข้างล่างตัวนี้
แม่นจ้าได้อั่น
โอ้
ได้
ดีใจนะดีใจนะได้จักโต
ได้
ร้อยโตว่ะ
ร้อยบาทจ้า
เอาว่าได้ร้อยโตเขาขายอยู่บ่ร้อยบาทเขาบ่ขายเป็นโตว่ะ
บ่จ้าซื้อเป็นบาทบ่ได้ซื้อเป็นโต
อ๋อแสดงว่าคือไมโครเวฟ
แม่นจ้ากะ หนึ่งร้อยบาทซื้อเบ็ดถูกหวยเบ็ดก็ซื้อถือแค่นี้ล่ะค่ะเซียนบ่บ่ค่อยถือไอ้เกินนี้
โอ้ โห
ร้อยหนึ่ง
เนี่ย
ซื้อร้อยหนึ่งเต็มที่แล้วค่ะกันเฮาซื้อหลายๆมันบ่ถูกแหมค่ะ
ของเทวดาให้สักนี้เนาะเดี๋ยวค่อยขยับขึ้นดอกเดี๋ยวก็ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นวันหน้าวันที่มานี่แหละ
เพิ่นเพิ่นให้ แม่นจ้าเพิ่นให้ซ้ำนี้เพิ่นให้เฮาแค่นี้
โอ้ แงนเหล็กเสี้ยนกับเขาแตะเหล็กวิ่งเนาะวิ่งหา
เอ้าเซียน
จับคู่ว่าเขาเลย
เดือเสียดายแห้งเกือบแตกสามโตอีหลีอยู่ด้วยค่ะแล้วกับล่างก็เกือบถูกเสียดาย นี่ค่ะ
แม่นเนาะ
อันเลข
เอาไหม
เลขวิ่งเงินล้านนี่เนาะจ้ามามาแบบมาถูกทางอีหลีแต่ว่าเสียดายอีหลีพลาด แต้มเดียว
เกือบสามตัวแตก
วิ่งล่างให้เก้าจับคู่เก้าศูนย์เม็ดเดียวมาออกแปดศูนย์
แม่นอยู่ บอก เอาล่างออกศูนย์แปดเหมือนกันบอก
แม่นจ้าศูนย์แปดแปดศูนย์นั่นล่ะเฮาก็ต้องเล่นไปกลับเนาะ
อ๋อ แม่น
จ้า
ตุลิตุลิแต้มเดียวเนาะ
แม่นจ้านี่อันนี้คืองวดก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชมที่ให้เบิ่งอยู่นี่คืองวดก่อน แล้วก็เลขคำนวณ
แปดห้าสาม เลขเลขคำนวณ บ่เขา
คำนวณอ่ะคำนวณลดทั้งเลขดิ่งเนาะอันนี้ก็
แม่น
ถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คืองวดก่อน
วันนี้ มันนี้ปรับ ปรับปรุงสูตรแล้วล่ะงวดนี้ ปรับปรุงสูตรแล้ว บ่ต้องบ่ต้องไปให้หลายหางมาเลย
มื้อนี้เป็นเลขคำนวณก่อนแม่นบ่ค่ะเซียน
เลขเลขคำนวณก่อนแล้วเลขไอ้ชุดเงินล้านค่อยตามมาเด้อได้แล้วเดี๋ยวค่อยตามมา
โอเคค่ะมื้อนี้เป็นเลขคำนวณก่อนเดี๋ยวเลขวิ่งเงินล้านรออีกที่นึง
ครับวันนี้เลขคำนวณก่อน เอ่องวดประจำวันที่อย่างขอเฮ้อ
สิบหกธันวาค่ะ
สิบหก สิบหกธันวาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หก
หกสิบห้าเนาะ
<laughs> จะเอาก็ไป ไกลแล้ว
เอออยากเฉาเร็วเพิ่มอายุ ปีหน้ากับน้องเบลที่เท่าขึ้นอีกปีนึงด้วย
โอ้ยบ่อยากเถาเลยอยากหยุดไว้แค่นี้พอ
นี่ อายุต้องเพิ่มขึ้นทุกคนเนาะหนีบ่ได้
<laughs> จ้า
เกิดแก่เจ็บตาย อ้าวมาดี เลขวิ่งบน
วิ่ง
วิ่งบน วิ่งบนสาม
วิ่งบนฟันสาม
ครับอันสาม แล้วก็จับคู่สามตัวแล้ว
ค่ะ
แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
อันนี้ปรับปรุงสูตรใหม่ลองเบิ่งสามศูนย์สาม
แปดศูนย์สามแล้วก็สามศูนย์สาม
ครับแล้วก็จับคู่ จับคู่แปดสามศูนย์สาม บน
แปดสามศูนย์สาม
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ ล่างวันที่ล่าง
วิ่งล่างฟัน
ล่างฟันหนึ่ง
ฟันหนึ่ง
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ครับไปกลับน้ำแม่เด้อ
จ้า
ไปกลับน้ำแม่ล่างคือล่างบนคือบน นี่เมื่อกี้ชุดน้องเบลทวนให้ เอฟ ซี น้องเบลนะ
อ่าเดี๋ยวขอทวนตัวเลขหวยคำนวณของเซียนอัศนีก่อนเด้อจากงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วิ่งบนฟันสามเม็ดเดียวค่ะตัวเดียวโคโล ต่อไปนะคะแปดศูนย์สาม สามศูนย์สามนะคะสามตัว จับคู่สองตัวบนแปดสามกับศูนย์สามวิ่งล่างฟันหนึ่งนะคะจับคู่ล่างหนึ่งสี่หนึ่งห้าถูกต้องบ่ค่ะ
ครับถูกต้องอ่าสุดท้ายคลิปแล้วก็ขอฝาก เอฟ ซี ผู้ใดอยากคิดคำนวณคิดตำราคิดหวยสูตรหวยใครไปอยากคิดเป็นคิดเอง คิดเป็นคิดเองแล้วก็มีหนังสือตำรา เจ็ดเสี้ยนหลานนะ เอฟ ซี เลย มีรวบรวม แนวความคิดของหลากหลายเซียนหลายๆอาจารย์ที่ระดมแนวความคิดลงในหนังสือเล่มเดียว เล่มหนึ่งมีสามสิบเอ็ดหน้าคุ้มค่าคุ้มราคาถือว่า ซื้อภูมิปัญญาไว้บอสน่าจะได้หรอกนั่นแล้วก็ คิดคำนวณเองง่ายๆในในหนังสือเขาจะอธิบายสูตรการหาตัวเด่นตัวจับคู่มีหมด ทั้งหุ้นไทยหุ้นรัฐบาล ฮานอยเคอี เวียดนามมีหมดในนี่
ค่ะ
สามารถจับตัวเด่นตัว ตัวเด่นตัวจับคู่ตัวเจาะได้ด้วยตัวเองแล้วก็ เพื่อเป็นบารมี ที่จะของคิดสูตรเองก็ได้พี่น้องแล้วก็ สามารถใช้ได้ตลอดชีวิต สามารถโทรสั่งจองได้ตามเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด
ศูนย์เก้าแปด
หก สาม หนึ่ง หนึ่ง
หกสามหนึ่งหนึ่ง
ห้า ศูนย์ ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
ครับ แล้ว มีอาหารเสริมสมุนไพรพี่น้องคนใดที่มีปัญหาสายตาตาฝ้าตามัวตาเป็นต้อสารพัดต้อหรือเป็นวุ้นในตาตาบ่แจ่มบ่ใสบ่ชัดเจน อ่ายาตัวนี้มีหกสิบเม็ด สามารถ รักษาได้หลายโรคคุ้มคุ้มจักรวาลทั้งความดันเบาหวาน โรคหัวใจชามือชาเท้ากระดูกทับเส้น ปลายประสาทอักเสบนอนบ่หลับกินข้าวบ่แซ่บหรือกินข้าวไม่อร่อยนะพี่น้อง
ค่ะ
กินข้าวบ่แซ่บก็สามารถรับประทาน ยาสมุนไพรตัวนี้ได้ รสชาติกินง่ายเม็ดกลมๆได้ใสเหลืองๆ กินมีกลิ่นหอมบ่มีสารสเตียรอยด์บ่มีสารเคมีเด้อ แล้ว ถ้าไผ โทรติดต่อเซียนบ่ได้หรือ เซียนบ่ได้รับสายก็ติดต่อที่น้องเบล ในตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเด้อไล่ไอ้หาน้องเบลไว้น้องเบลรู้สึกว่าน้องเบล
แม่นจ้ะ
ขายเก่งทุกมื้อนี่ บ่ธรรมดาแล้ว
<laughs>
<laughs> มีโชคอีกน้องเบลช่วงนี้จากนี้ไปหาปีใหม่น้องเบล โอ้ขอให้รวยๆรวยๆเด้อน้องเบล
โอ้ยสาธุค่ะเซียนขอให้ เอฟ ซี เฮารวยคือกันจะถูกหวยทุกทุกคน
แม่
มีเงินกินเลี้ยงปีใหม่มีเงินกลับบ้าน
พี่น้อง พี่น้องมีเงินทุกคนเนาะกินปีใหม่นะครับมีเงินปลดหนี้ปลดสินธกสสหกรณ์ว่าไปเนาะ
จ้า เดี๋ยวบ่คันได้ได้โตเน้นอยู่ค่ะหรือว่าบ่เน้นทอกันหมดบ่หรือจั่งใดค่ะ
อ๋อเบล น้องเบลเขาได้ได้ตัวนี้บอกมันมีสองหางน้องเบลเน้นซ้ำกันโลดศูนย์สามกับแปดสามเนี่ย
โอ้ เอาคุณผู้ชมกะ
เน้นเน้น
ค่ะ
เน้นซ้ำกันโลดลากอะซ้ำกันโลด
อืม
มันมีสองคูหนึ่งสองหางหนึ่ง
จ้าโอเคค่ะ
สามสามตัวกัน ตัวละห้าบาทคูณห้าบาทไป พอได้ค่าปลาทู ค่าปลากระป๋องค่าไข่ไก่เนาะ
แม่นจ้า
เอาสุดท้าย เซียนก็สิเดินทางแล้วบัดนี้ ที่จอดรถจอดรถให้น้องเบลก็เลย
จ้า
แวะเข้าห้องน้ำอยู่ปั๊ม คุยกับน้องเบล
เวลาบ่ตรงกันเวลาหน่อยก็ต้องใช้เวลาอย่าง
ที่เดินทางต่อไปครับ อืม
คุ้มค่าที่สุด
ครับน้องเบลก็ว่างช่วงนี้เนาะ
จ้า
น้องอลิชาไปโรงเรียนเราบ้างนี่
แม่นจ้าก็เลยต้องรีบโทร
อ๋อ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์น้องเบลได้เพื่อที่ได้ตามหาตัวเลขมีกำลังใจในการทำงานเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
สุดท้ายก็ เอ่อขอให้ เอฟ ซี ของช่องน้องเบลถือหวยรวยเงินไปเมื่อสุขูสุขคนมีเงินใส่ปีใหม่ครับสาธุสาธุสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นตัวเลขของเซียนอัศนีเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปหวยคำนวณก่อนค่ะคุณผู้ชม มากกระจัดคัดกระพานค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะคุณผู้ชมเบลก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าย้ำๆซ้ำๆทุกคลิปว่าเป็นเพียงแนวทาง ให้คุณผู้ชมใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งค่ะ มักตัวใดกะจังว่ากันเนาะถ้าบ่มักกะเบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้ค่ะ เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เวลาหมดหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ ถูกหวยรวยๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ